เดินต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ก็มาถึงสถานีรถไฟ Sendai แล้ว ตรงเวลามาก มาถึงนี่ก็ สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้าพอดีนะครับ ใช้เวลาเดินทาง หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก สี่สิบ นาทีนะครับ รถไฟออกจากโตเกียวเอ่อ สิบโมงสี่นาทีนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวรอคณะมาครบแล้วเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถบัสกันไป
ใช้รับประทานนี่ก็คือตะเกียบเป็นหลักเลยสำหรับ
นี่ที่นี่เขาจะนิยมรถที่มันเป็นทรงกล่องๆแบบนี้กันนะ
ญี่ปุ่นนะจะไม่ได้ใช้ช้อนหรือช้อนส้อม
ใช้งานง่ายหาที่จอดสะดวกดีตอนนี้เราก็อยู่ที่เมืองมัตสึชิมะนะครับ
ค่ะจะ
แล้วก็มา
ก็บังลง
ทานอาหารเซตกันทานง่ายๆ
เอาก็บังลง
แล้วก็เดี๋ยวต้องไป
โอเคก็บอกกล้องเอา
รีบไปล่องเรือนะครับรีบไปล่องเรือ
ใกล้กันแล้ว
นี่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 ตรงนี้
นี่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 
ดูสิ これもエビ入ってる
ตีมองกล้องจะแย่งกินชามนี้ให้หมด
โอเค มาเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณต๊อดคุณต๊อดลุก
เลย
เดี๋ยวกินก่อน
มาตรงนี้อันเนี้ย
รีบกินก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปล่องเรือกันนะครับ จะเป็นรถบัสของเรานะครับ มารีวิวรถบัสกันดีกว่าในสวยงามนะน่านั่งนะครับ เป็นฮีโน่นะฮีโน่เป็นบริษัทเดียวกับโตโยต้านะครับ